สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เป็นงวดแรกของวันเดือนพฤศจิกายนนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขลาวห้าตัวของวันที่สามสิบตุลานะครับมาคำนวณนะครับหลักสิบสูตรห้าคงที่หลักหน่วยสูตรสองคงที่ลาวห้าตัวของวันที่สามสิบก็จะมีนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่โอเคประมาณนี้นะครับเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ มาดูที่หลักสิบนะครับ สอง ศูนย์เป็นศูนย์ เก้า สี่ สามสิบหก หนึ่ง สี่มาบวกห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับหนึ่ง ศูนย์มาเก้ามา สี่ สี่ สิบหกบวกสองคงที่ก็จะได้นะครับ ดูที่หลักสิบนะครับ ศูนย์บวกหกบวกสี่บวกห้าเท่ากับสิบห้า หลักหน่วยนะครับศูนย์บวกเก้าบวกหกบวกสองเท่ากับสิบเจ็ดก็จะได้นะครับ ห้า เจ็ดสรุปแนวทางหวยลาวนะครับสูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างก็คือห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ตัวกันนะครับหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งแล้วก็มีอีกสามสูตรใหม่นะครับที่ผมคำนวณไว้นะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ รวมสามสูตรใหม่ก็จะมีนะครับ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด สองศูนย์ ศูนย์สอง เด่นห้า วิ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ